เห็นเอาขมิ้นอ้อยมาทำไมอ่ะ
เอามาเทียบกันไงพี่
อ๋อ
พี่เขาถามในในไลน์กลุ่มเนี้ย
อ๋อขมิ้นอ้อย เมื่อเช้ายังถูกครูเจี๊ยบดุอยู่เลย
ขมิ้นอ้อย
ทำไมอะคะ
ว่าไปไป
ขมิ้นอ้อย
แต่ถ้าเกิดว่าเราเรียนอย่างนี้เทียบ
ดูนะ อย่างนี้
ต้องไปอบไหมคะ
อันนี้เป็นรูปอันนี้เจดีย์
เอาเลยครับ ผมผมไม่ซี
อันนี้เป็นการเป็นการเคี่ยวครับ
พี่ค่ะอันนี้เป็นสีผึ้งเหรอคะ
ใช้วิธีการเคี่ยว
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
เป็นน้ำเหมือนกัน
กำลังเคี่ยวไฟ
น้ำมันกับเหมือนกันเหมือนกัน
แล้วฝั่งนู้นก็เป็นน้ำเหมือนกัน อ๋อ
กำลังทอดไฟ
อันนี้เดี๋ยวอันนี้จะทำอันนั้นทำสีผึ้งอันนี้เป็นน้ำมัน
อ้าวคนนู้นบอกว่าทางนี้เป็นสีผึ้งทางนู้นเป็นน้ำมัน
ได้หมดอันไหนก็ได้อันไหนก็ได้
ไม่ไม่ไม่
แล้วแล้วเดี๋ยวค่อยไปใส่
คือเดี๋ยวเราใส่ถ้าเราใส่ไอ้เขียวๆนั้นลงไปเมื่อไหร่อันนั้นจะ
อ่าโอเคครับ นำมาใช้ในการทำน้ำมันไพร ปกติเนี่ยค่ะเราจะหั่นไพรเนี่ยให้มีขนาดบางประมาณ ครึ่งเซนได้เนาะเอ้ยน้อยกว่านั้นด้วย สักสักสองมิลเนาะค่ะเสร็จแล้วก็มาหุงในน้ำมันมะพร้าว
ก็คือบาง
ค่ะเพื่อที่จะให้ไพรเนี่ยค่ะมันสุกเหลืองอันนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะให้มันกรอบเลยเพื่อที่จะดึงโอสถสารออกมาจากไพรให้กรอบค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะ กรองเอาแต่น้ำมัน อืมมาเป็นน้ำมันไพร
ตอนนี้ใช้ได้แล้วที่จะ
ใกล้ใกล้ใกล้จะใช้ได้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ลักษณะของไพรที่ใกล้จะใช้ได้แล้วนะคะ
เพราะว่ามันจะมีคือจริงๆแล้วถ้าทอดไพรอย่างเดียวเนี่ย เราก็ต้องทอดให้ได้มากกว่านี้แหละให้มันกรอบมากกว่านี้ แต่ทีเนี้ยเรามีสมุนไพรตัวอื่นที่มันเป็นใบไม้นะคะ จะใส่สกัดเข้าไปด้วยก็คือทอดในน้ำมันเนาะเคี่ยวหรือเคี่ยวในน้ำมันอย่างนี้นะคะ คือเราจะใส่เนี่ยใบไม้ ตอนที่ไพรใกล้สุกเพราะเนื่องมาจากอะไร เพราะว่านะคะ มันจะได้สุกพร้อมกันนะ อันนี้นะใส่เลยนะ
ใบใบอะไรบ้างอาจารย์
มีกระดูกไก่ดำนะคะ อุ้ยโทษทีร้อนกระดูกไก่ดำนะคะเสลดพังพรแล้วก็ทองพันช่างนะคะ
เน้นเขียวเลย
อืมเดี๋ยวจะอันนี้จะสวย เยอะด้วย
อืม
อันนี้มันจะกลายเป็นน้ำมันเขียวเลย
เทเลย เอาหมดเลยนะ
แสดงว่าน้ำมันเขียวก็ทำมาจาก
หม้อนั้นใส่ไปแล้วใช่ไหม
พืชสดเหรอ
ไม่ใส่ลูก อันนั้นไม่ใส่
ไม่ใส่ใช่ไหมคะ
หม้อเดียว
อันนั้นคือน้ำมันไพร อันนี้คือสีผึ้งเดี๋ยวจะทำสีผึ้งเนาะ
ขี้ผึ้ง
ขี้ผึ้ง
ถ้าเป็นขี้ผึ้งจะใส่เสลดพังพร
มันแล้วแต่อันนี้นกเสริมมาให้มันจะได้
เป็นคุณสมบัติเสริม
เพราะไม่นั้นวันนี้เราจะได้เป็นสองตัวเหมือนกัน ใช่น้ำมันก็ใส่ได้แต่นี้นกอยากให้มีสองแบบ วันนี้เราทำได้ได้มีสองแบบ
สามอย่างใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
รวมรวมสีเป็นไพร
ชุมชนได้
ทองพันช่างกระดูกไก่ดำแล้วก็
เสลดพังพร
ตัวเมีย
ก็รวมไพรด้วย
เปลี่ยนเลยเนาะเขาใส่ตัวนี้ลงไป
แล้วก็เอาน้ำมันออกมา
อันนี้คือพิเศษ
นี่ก็ต้องรอจนกรอบเหมือนกันใบก็ต้องกรอบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ให้น้ำออก
ใบมันจะบางมันจะออกได้ดีกว่า
แต่กลิ่นมันออกเลยนะกลิ่นอะไรนี่เลยนะกลิ่นเหมือนกลิ่นทองมันช่างทองมันช่างจะเป็นกลิ่นแบบนี้ วันนี้เราจะได้สองแบบ
กระดูกไก่ดำแก้
กระดูก
กระดูกและข้อ
กล้ามเนื้อนะปวดเมื่อยแหละ
เสลดพังพร
เสลดพังพรคือแก้ปวดผื่นคัน ทองมันช่างก็ปวดผื่นคันแล้วก็กากเกลือนได้
มันก็เป็นการแก้แพ้อย่างที่บอกมันก็การแก้แพ้ไปในตัวเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไปเลยเข้มข้น
อะไรอะไรอะไรคือสิบใบ
ล้างจืดสิบใบใกล้นะใกล้เพราะว่าเราใส่พืช
มันจะได้พร้อมกันในที่สุด
ไม่ได้เปิดไงพอเขาเปิดมันก็ไป
เขาจะใส่ตอนมันกรอบแล้วมันก็ช้าไป
ก็คือใส่ในอาหารแล้วกลิ่นมันถึงจะ
ใส่ในน้ำก็ได้
เอ่อมันมัน
ดูสังเกต
มันดูสังเกตเอาครับมันจะอยู่ประมาณนี้
มันยังไม่แข็งมันยังไม่หดตัวขนาดนี้
แต่ถ้ากรอบแล้วมันจะอยู่ประมาณ
คือต้องได้รับเข้มข้น
มันต่าง
ใช่
นี่นี่ที่กรอบ เห็นไหมนี่กรอบแล้ว
ก็คือมันก็เหมือนกรอบๆอะเนาะ
ใช่ใช่มันจะต่างกันนะเวลาใกล้กรอบ กับกรอบจริงๆมันต่างกัน
ก็งองอ
จืดมันจะได้ผลภายในห้านาทีถึงสิบนาที
ถ้าถึงน้ำมันออก
น้ำมันจะออกสีเขียวเล็กน้อยแล้วค่ะ
ด้วยครับ
นี่
เหลืองเขียว
แหละ ถ้าเป็นน้ำมันสีจะสวยเลยถ้าเป็นขี้ผึ้งคือถ้ากากเกลื่อนจริงอ่ะต้องใช้ตัวยาที่มันลด
การแพ้
เยอะกว่านี้
ที่ว่าทาแล้วมันจะไม่แพ้
จากน้ำมันสีเหลืองๆตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะคะ
น้ำเหลืองพวกนี้นะ
นี่สีสวยมากเลยค่ะ
ใช่เหมือนหมาเห็นไหมบางทีเขาจะเอากำมะถันทา ทาผิวหนังหมาเพราะมันทำให้
หนังกำมะถันเนี่ย
แต่ผมไม่จำไม่ได้ไม่รู้ทั้งหมด
ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะคะ
ตัวยาออกดีนะครับ
ค่ะ ไฟมันอ่อนดี
ถ้าตัวยาออกดีเนี่ย เอากระชอนพอมันหมาดหมาดปุ๊บเอาไปปั่น
อืม
ปั่นแล้วเอามาบีบ
อืม
ตัวยาออกหมดเลยครับ
อ่า
อืม
เร็วเนาะช่วยเทกรองหน่อยครับพี่ ลองมือนะลองมือ เดี๋ยวมันโดนเจ้าหญิง เขียว
เทเลย
น้ำเขียวเลยอ่ะที่แรกเหลือง
เท เทเลย เทเลย ไม่ต้องห่อไม่ต้องห่อไม่ต้องห่อมันมันนั่นของมันอยู่แล้วเทเลย
ยาอยู่อย่างนึงครับที่แก้ปวดเมื่อยที่เขาบอกว่าย
กขึ้นมาได้ร้อนนะพี่ระวังนะอย่ามาโดนนะ
ได้
เออเออใช่
ได้หมด
ค่ะสวัสดีว่านะคะหลังจากทอดเสร็จแล้วกรองกากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสีน้ำมันเป็นยังไงบ้างเอาน้ำมันไพลธรรมดาก่อนนะคะลักษณะของสมุนไพรน้ำมันไพลที่ใช้ได้ก็คือจะมีลักษณะยังไงคะ กรอบถูกต้องนะคะกรอบนะ
คล้ายคล้ายไก่ทอด
อ่านะคะแก้มเหล้ากำลังดีนะคะ อ่านะคะแล้วมาดูสีลักษณะนะแล้วนะคะ สีจะเป็นแบบนี้
สีเหลืองทอง
สวยมาก
อ่านะคะคืออันนี้น้ำมันไพลนะคะส่วนอีกหนึ่งไพลสีเขียวไปด้วยนะคะก็จะมีกระดูกไก่ดำนะคะ ทองพันช่างแล้วก็เสลดพังพรนะคะอ่าทอดพร้อมกันนะคะก็คือหลังจากที่ไพลนะคะ ใช้ได้นะคะใกล้จะใช้ได้แล้วก็ใส่พวกใบไม้ลงไปพอใส่ใบไม้ลงไปนะคะ เคี่ยวนะคะสักพักหนึ่งก็สุกพร้อมกันนะคะพอสุกพร้อมกันปุ๊บเราก็เอามากรองก็จะได้เป็นสีนี้ออกมานะคะสีเขียวนะอ่ะอันนี้นะคะเดี๋ยวจะเอาไปทำขี้ผึ้งนะคะส่วนน้ำมันไพลสีเหลืองอันนี้นะเราได้น้ำมันแล้วนะคะต่อมานะคะหลังจากนั้นอย่างที่บอกเรามีเมื่อเช้าเราผสมพวกน้ำมันหอมระเหยเอาไว้นะคะผสมกันแล้วก็คือมีพิมเสนการบูนเมนทอนนะคะยูคาลิปน้ำมันละกำนะคะน้ำมันหอมระเหยทั้งหมดเนี่ยคือใส่ไปในนี้แล้วนะคะก็คือเราทำสองชุดเราก็ต้องทำ สองชุดเหมือนกัน
กินด้วย แต่นี่เขาบอกให้กินแล้วความจำจะแม่นรู้ป่ะ
มันยังเป็นเม็ดอยู่เยอะนะคะแต่นี่ผสมทิ้งเอาไว้นานแล้วมันก็เริ่มละลายแล้วนะคะพอเอามาใส่เนี่ยมันก็เหลืออีกนิดหน่อยถ้ามันเหลือจนไม่ละลายจริงๆเราสามารถที่จะเอาไปตั้งไฟอุ่นได้นิดนึงเพื่อให้เกิดความร้อนนะคะแล้วก็น้ำมันหอมระเหยที่เป็นเม็ดๆพวกนี้มันก็จะละลายไปนะนะคะเดี๋ยวอันนั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวใครช่วยกรอกใส่ขวดนิดนึงนะคะอ่ะนะคะส่วน ต่อมาเราจะทำเรื่องของขี้ผึ้งนะคะ ส่วนผสมของขี้ผึ้งอย่างที่บอกมีอะไรบ้าง บีแว็ก นะคะ บีแว็กอ่านะบางทีเราจะเห็นเป็นสีเหลืองเป็นก้อนๆนะคะ แต่อันนี้จะเป็นเกรดญี่ปุ่นนะคะ
อันนี้
เกรดนำเข้า
คือ บีแว็กคือไขผึ้งถูกไหม
ใช่ค่ะนะคะ อันนี้พาราฟีน พาราฟีนนี่จะแข็งหน่อย เดี๋ยวเวลาเราใช้ตามสัดส่วนเราหั่นนิดนึง เพื่อที่มันจะได้ละลายง่ายนะคะ ไม่นั้นมันเป็นก้อนมันจะละลายยากนะคะ
กินเลย
ยังแข็งคล้ายๆสารส้มครับ
วัสลี
คล้ายๆสารส้มครับ
ถ้าเทียนจะเป็นตัวนี้ วาสลีนเนื้อวาสลีนมันก็จะทำไมคะ มันจะเหลว
แว็กมีกลิ่นไหมอ่ะ
ไม่มีกลิ่น
โอเคโอเคเรียบร้อยไม่เป็นไร
เท่าไหร่นะคะ
อันนี้ร้อยร้อยยี่สิบห้าแล้ว
พอแล้วพอแล้วโอเค
โอเค
มีเฟิร์สอยู่นะครับ
โอเค
ได้เลยครับ
โอ้ไม่ได้หมดเลย
พอไหม
โอเคพอก่อน
เอาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะพอค่ะ
พอไหมอ่ะโอเค
หยิบให้
โอเคพอพอ
โอเคได้ค่ะ
เทใส่ค่ะ
ร้อยยี่สิบสองอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ไม่ไม่สามร้อย
อ๋อสามร้อย
มันแล้วแต่ ไม่เกี่ยวขนาดนั้น
เนี่ยสองเก้าเก้าพอแล้ว
ขี้ผึ้งนะคะ ก็มีวัสลีน มีบีแว็ก มีพาราฟินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปอุ่นนะคะ เพื่อให้มันละลายเป็นน้ำพอหลังจากละลายเป็นน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำสมุนไพรใส่ลงไปนะ แต่น้ำสมุนไพรอันนี้นะ สีเขียวอันนี้นะคะ เราจะผสมในตัวพิมเสนการบูนเมนทอลอีกชุดหนึ่งใส่ลงไปก่อน แต่อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปอุ่นก่อนเพราะมันไม่ร้อนแล้วนะคะ
ใกล้กันหมดใกล้กันหมด
ประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบองศา
ตรงนี้คือความฝีมือว่าใครหาสัดส่วนที่ว่าออกมาแล้ว texture ของปลามันสวย
ครูเขาทำจนนิ่งแล้ว
เพราะว่าถ้ามันน้อยมันจะแข็ง
ว่ามันกี่ซีซี
สามสิบได้ไหม
เรา ที่ที่